คำแรกที่ผู้หญิงจะถามก่อนที่จะรู้จักเราคือเป็นเกย์ป่ะเนี่ย ก็เยอะพอสมควรเหมือนกัน
ตัวผมเองก็โดนหาว่าเป็นเกย์เหมือนกัน
เล่นกล้ามสมัยนี้ต้องเป็นเกย์เป็นเชียร์ลีดเดอร์ต้องเป็น
ลักษณะที่มันเล่นกันผิดปกติแบบไม่เล่นไม่เล่นอะไรแมนๆอ่ะผู้ชายผู้ใหญ่จะมองแล้วว่าแบบเป็นเรื่องผิดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
สังคมมันบอกว่าคนคนเนี้ยเป็นอย่างเงี้ยเขาจะต้องแบบมีแต่เรื่องเรื่องเซ็กส์อย่างเดียว
คือผู้ชายแท้ๆจะเข้าใจว่าเขาจะแบบเข้ามาลวนลามเข้ามาจีบเข้ามาแท้ลมมันมันก็เหมือนเราก็มองมุมกลับว่ามันก็เหมือนเพศชายเราแหละผู้หญิงจะตีค่าว่าผู้ชายทั้งหมดจะต้องหื่นโรคจิตเนี่ยมันก็ไม่ได้จริงทุกคนทำงานเป็นช่างภาพครับเป็นหลักให้กับ Attitude Thailand
ตั้งแต่เล่มแรก
ใช่
กัน
เราไปเต้นให้กระแตด้วยกันอะไรเงี้ยกระแตเขาออกโปรโปรเจกต์มาชื่อเพลงตื๊ดเป็นลูกทุ่งแนวฮิปฮอป
รู้จักกันมาตั้งแต่ม สี่ ครับ
เขาจะเป็นดีเจประจำโรงเรียน ส่วนเราเนี่ยเฮฮากับเพื่อนเจ็ดนางก็แต่งหญิงกันทั้งเจ็ดนางขึ้นเวทีโรงเรียนชายล้วน สนุกสนานมาก
เรานั่งทำงานเนี่ยติดกันนั่งกันอย่างนี้เลยคุยกันทุกเรื่องคุยเรื่อง
เศรษฐกิจสังคมการเมืองศิลปะ
ชีวิตครอบครัวความรัก
ใต้สะดือเออ
พอได้มารู้จักพี่บอยเหมือนเป็นพี่ชายคนเป็นพี่ชายที่ดีมากที่ให้คำสอนทุกอย่างแล้วก็ให้กำลังใจ
เมื่อเมื่อก่อนเต้นไม่เป็น แต่สิ่งที่มันมีอย่างหนึ่งคือมันมันขยันไง
ถ้าไม่ได้พี่ก็จะเลิกเต้นเหมือนกันนะช่วงนั้นอะคือเครียดจนแบบไม่ไม่อยากทำแล้วตอนนั้นอะ
ไม่ได้รู้สึกว่าเขาคือกระเทยหรือหรือเกย์หรือตุ๊ดเวลาไปไหนก็จะไม่ได้เขินอายหรืออะไรใดๆมันคุยกันได้หมดครับคุยทั้งแบบ
เออใช่ใช่
ผู้ชายคุยกับผู้ชายมันก็จะได้ คุยเป็นอารมณ์ผู้ชายคุยกับผู้หญิงก็ได้อย่างเงี้ย
เกย์ที่ผมได้ทำงานด้วยสามคนคือเขาเขาใส่ตัวตนของเขาเองอะลงในชีวิตออฟฟิศของเขา
มันไม่เหมือนเพื่อนร่วมงานมันเป็นเหมือนพี่น้องไปแล้วอะคุยเล่นหัวกันจนน่ากลัวบางทีเหมือนแบบเฮ้ยอยู่บ้านหรือเปล่า
เราจะเป็นเกย์จะเป็นอะไรก็ช่างหัวคนอื่นเขาแค่ไม่แค่ไม่ดูถูกคนไม่เอาเปรียบคน
เขามาเป็นเขาเองอ่ะเขาก็มา
หมาหรือเปล่าวะเสียงอย่างนั้น
เขาเนี่ยไปปรึกษาเพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่งแฟนจะหึง ก็เลยมาปรึกษาเพื่อนกระเทยแทน เพราะว่าเอ้ย ไม่มีทางหึง